เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่ก่อนเท่าไหร่ก่อน
เจ็ด
โอ้ สนใจซื้อได้นะคะปลาหมึก14 บาทค่ะ
แต่ว่าเสียงมันพูดดูเสียงมันพูดได้เมื่อกี้ เสียงเบาๆแล้วหันหน้าไปหาเพื่อน โอ้ยท้องแข็ง
ว่าอะไรก็เจ็ดสอง14
ดูได้
ขายขีดละขีดละ70
ดูได้
75 150
โอ้ยได้กำไรบ่เนาะ
จะสิโตนเฮ้ยจะสิโตนแม่ค้าขายเฮ้ย
สรุป14 บาทหรือ14 บาทหรือ170
<laughs>